อ่ะครับก็สามยอดมอเตอร์สวัสดีครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้ก็ได้เดิน เข้ามาในสวนก่อนหน้านี้แล้วนะได้เดินเข้ามาในสวนนะครับก็ได้มาเห็นนะครับในส่วนของ นะครับไม้ยูคานะครับตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าฟ้าลงนะครับ ฟ้าลงแล้วทีนี้มันหล่นลงนะครับเกะกะทางเข้านะครับเห็นไหมนะครับทางเข้าสวนนะครับก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะไม้ขวางอยู่นะครับต้องทำการกำจัดทิ้งนะครับย่อยทิ้งนะครับก็ มีโอกาสดีเลยนะครับวันนี้ก็ได้หยิบยกในเครื่องสับไม้ตัวนี้นะครับผมอ่าตัวใหญ่สุดเลยนะครับ ของที่ร้านนะครับมานะครับผมทำการสับทำการรีวิวนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับในการใช้งานจริงนะครับเขาเป็นยังไงนะครับผมอ่ะแล้วก็นะครับหนึ่งอย่างเลยที่สำคัญนะครับเห็นไหม ในพื้นที่ป่าจริงนะครับเครื่องสับไม้ก็ต้องเข้าในพื้นที่ลักษณะนี้นะครับผมอ่ะในพื้นที่จริงจะเป็นลักษณะนี้นะครับเครื่องตัวใหญ่นะครับการลากจูงนะครับถือว่ายากเลยนะถ้าว่าเข็นเข้านะครับถือว่าเหนื่อยเราเลยนะครับเราคงไม่ทำแบบนั้นให้ลูกค้านะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเรานะครับได้ต่อในส่วนของอ่าแกนลากจูงนะครับเพื่อที่จะนะครับพ่วงกับอ่ารถนะครับเพื่อจะลากเข้าในพื้นที่ได้โดยที่ไม่ต้องไปยกไปเข็นอยู่ให้เมื่อยให้เหนื่อยนะครับเราคงไม่ทำแบบนั้นให้ลูกค้าแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้นะครับเราใส่แกนลากจูงมาให้แล้วนะครับผมก็ แบ่งเบา แรงได้เยอะเลยนะครับถือว่าเยอะมากเลยจริงๆนะครับผมตัวนี้นะอ่ะเห็นไหมผมก็ลากเข้ามานะครับเดี๋ยวนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าเดินรถเข้าไปจอดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในการใช้งานจริงนะครับเขาจะใช้งานยังไงนะครับผมในส่วนของเครื่องรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเตรียม พื้นที่นะฮะเตรียมของต่างกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับผมผมถอยเข้าเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวจะมาตอนกิ่งตอนใดรอไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการสับกันนะครับผมว่า อ่าสับแล้วนะครับเขาจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสับกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะเอาพวก กิ่งเล็กๆก่อนนะเดี๋ยวขอบใจเดี๋ยวจะเอามาสับอีกทีนะครับสลับกันไปนะเรื่อยๆนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับผมไปนะครับ นะครับเราก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็นะครับเป็นไม้หลายขนาดหลายไซส์นะครับใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับปะปนกันไป ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะสูบกินงานได้ดีเลยนะครับตัวนี้นะ ว่ามากับกำลังขนาด สิบห้าแรงม้ากันเลยนะครับ อ่ะนะครับ ก็ สับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวชิ้นงานกันนะครับ ที่ได้นะครับผมมาพี่โอนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวชิ้นงานให้ลูกค้าดูกันนะครับ อ่าในส่วนกิ่งไม้นะครับที่ย่อยออกไปนะครับตัวชิ้นงานต่างๆนะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ กิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับก็สามารถย่อยสลายนะครับเพื่อทำการอ่านะครับทำปุ๋ยนะครับต่างๆนะครับได้สบายเลยนะครับถือว่านะครับผมตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับในการใช้งานนะครับเห็นไหม ครับกองหนึ่งนะครับผมก็หมดเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นะอ่าผมก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับเพื่อจะเอามาใส่จะได้ง่ายนะครับในการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะนะครับ เร็วเลยนะถือว่าเร็วเลยนะครับไม้ท่อนใหญ่ๆเลยนะเจ็ดนิ้วนะครับหกนิ้วกว่าๆนะครับสับ ยัดเข้าไปนะครับสบายๆเลยนะครับถือว่า ตอบโจทย์แน่นอนนะครับฝากด้วยนะท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับผมสามารถเข้ามานะครับสั่งซื้อได้นะเครื่องสับไม้ของเรานะครับผมมีพร้อมบริการจัดส่งเลยนะครับ
ครับ
อ่าสินค้ามีพร้อมบริการจัดส่งและนะครับการรับประกันโดยตรงจากโรงงานนะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับซื้อถือว่าซื้อความสะดวกสบายไปนะครับมีหัวครอบบอลเทรลเลอร์นะครับเป็นเครื่องรุ่นใหญ่แต่มีหัวครอบบอลเทรลเลอร์นะครับเอาไว้ลากจูงนะครับได้สบายๆนะครับอ่ะฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ